ไม่เห็น
ไม่เอามันกินคำหัวผู้ใหญ่
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เลยอยู่เลย
เออเออ
อ่ะพร้อมยัง
เท่าไหร่นะสิบห้า
แต่ว่ามีเวลาแค่สองนาทีนะ
เออเออเอาเท่าที่ได้ลูก
มันไม่ใช่สิ่งของไม่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือคณะ
สองนาทีต่อหนึ่งคำ
สัพเพ
สัพเพเหระเลยเหรอ
ละ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอครบห้าแล้วถ้ายังไม่ได้วนได้ไหม
ถ้ายังไม่ได้วนได้ไหมวนได้
สองนาทีคือหนึ่ง
หรือจะข้ามก็ได้
สองนาทีคือหนึ่งคำหรือว่าสองนาทีคือไปเรื่อย
ไม่ใช่ไปเรื่อยๆสิได้ได้เท่าไหร่เท่านั้น เอายังสามสองหนึ่ง
ว้าว โอ้
ส้ม
ๆผล
ส้มผล ชอบ
ชอบส้มผล
เดี๋ยวส้ม
ส้มผลชอบเหลืองเปรี้ยว เลมอน
ชอบทำไม
ฮะ
ไปคนนี้เล็กเรื่อยๆจนกว่าจะได้
เล็ก
ยาก
อะไรนะ
ยาก อะไรอ่ะ ยาก ไม่ได้ไม่ได้
เมง
แมง แมงอะไรวะ แมงกะโก้อ่าอ่าข้ามไหมล่ะ ข้ามค่ะ เมื่อกี้ยังเหลือยังยัง
โอ้ยยากอ่ะ
ง่าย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 
ฮะ เป็ด
เออ
พี่
พี่
พี่ใครวะพี่ใครวะ อ๋อเอ
เป็ดพี่เอ
อ่าไอสัตว์เจนซ่าสุดๆเลย
โห ไก่ดำ
ไข่
ไข่ดำ ไข่ ไข่ ไข่พะโล้
เออยากเว้ยโอ้ยยาก อุ้ยยาก โอ้โห
ข้าม
อุ้ยยากเหมือนกันเนาะเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่เออเออได้ได้ได้
หมีเหรอ
เออหมี
หมี
ยู
หมียู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจนซ่าเลย
หมียูคาลิปตัส
โอ้โหไม่น่าเจ๋วเลยเอ็นไว
ออฟ
ออสออส
โคอาล่า
เออโอ้ยมียูคาลิปตัสว่ะ
อะไรวะ
ข้ามได้ข้ามได้ไม่ไหวข้ามเลย
ไม่ใช่ทีมตัวเอง
โอ้โห
เปรี้ยวก็ได้
อ่ะอ่ะ
เปรี้ยว
อ่ะเมนผล
เอ้ย เม็ด เยอะ
เปรี้ยวผลเม็ดเยอะสับปะรด
ออฟ
เป
ออสเตรเลีย
โจด
จิงโจ้ว้า
เฮ้ย
เวลา
เดี๋ยวตีมเดียวตีตรงนี้เลย
เท่าไหร่
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย
สี่คำอ่ะ อันนี้รอบแรกนะอ่ะเอาทีมนี้มาเลยที
กูก็ไม่ยากนะ
สี่คำเหรอ
ขอขอถอนตัวได้ไหมคะ
อ่ะห้าของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วมันไปพี่เอด้วยพะโล้อ่ะงงมาก
งงเลย เป็ดพี่ เป็ดที่ไหน
เฮ้ย ฉันรู้ความยากของเกมนี้แล้ว นั่ง
อ่ะสี่คะแนน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันปี
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
เก้าอี้มานั่งผม
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้อันนี้
พี่นั่งเก้าอี้เถอะ
นี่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 
เนี่ยแล้วพอนั่งก็พิการอีก
แม่ผู้ใหญ่มาก
พี่ฟ้าหนูนั่งค้ำหัวพี่นะ
ปกติก็ไม่ได้เคารพอยู่แล้ว
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
กูยากอ่ะ
อันนี้คนแรกเหรอคะพี่หญิงคนแรกเหรอ
ไม่ได้ให้ข้ามเลยนะ
ยากเหมือนกันเนาะ
อ่ะป่าโอเคสามสองหนึ่งอ่ะแล้วเริ่มหมดหมด
ยังไม่ได้เปิด
ต้องเรียกอะไร
เหลือหนึ่งสองสี่ค่ะ
ทีมเรียกอะไรพูดเลยสี
สอง
สี่
เหลือสองเอาไปเฮ้ยเขาอยู่ทีมนู้น
เอายังเอายัง
แล้วหนูเข้าใจว่าพี่อยู่ทีมเดียวกับหนูด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไร
ของด้วย
โอเคสามสองหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ย
ข้ามข้ามข้าม
คุก
เห็นเผ็ดคุกเผ็ดคุกเปรี้ยว เผ็ดคุกเปรี้ยว
ไปลูกอย่าคิดเยอะไปเลย มีอะไรข้างในพูดไปเลย
ข้ามข้ามข้าม
พริกเหรอ เอ้าเผ็ดคุกเปรี้ยว
ไอ้
เส้น ส้มตำ
เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาเปล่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 า
เอาเปล่า
อ๋อ ว้าว ว้าว
ฮะ
ดึบดึบดึบ
ดึบ
เฮ้ยพูดพูดอ๋อพูด
ไอตอนให้พูดไม่พูด
หอยทากไส้เดือน
เขียวเขียว
ดึบเขียว
เออดึบเขียวดึบเขียว
หนอน
เออ
ถูกแล้ว
ว้าว
ลูกเป็น
เขาให้พูด
ไม่ไม่พูด
เขาให้พูด
ขอให้พูด
ไม้ไม้ผลไม้เขียว
ผล ผลไม้เขียว
เอ
หวาน
เอเค
ผลไม้ เอ
เดี๋ยวมันกระซิบ
ผลไม้เขียวหวานเอ
ไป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 
ผลไม้พี่เอไง
เออะไร
เอเย่น
เอไม่ใช่ไม่ใช่เอเออะไรเออะไร
เอเย็น
เต้น
เอ
แชร์
เอเต้นแชร์อ๋อเมลอนเมลอนเลย
ไอ้เหี้ยโอ้ยข้าวเหอะข้าวเหอะข้าวนี่ยากไปอุ้ยยากว่ะผลได้ปะ
ผล
โอ้ยยากนะข้ามเถอะ
ข้าเออมัน
ตูด
พีทพีท
เก่งเก่งเก่ง
เออ
ผลตูด
เก่งโอ้โหย
สร้าง
สร้าง
บ้าน
สร้างบ้าน ปูนเหรอ ตึก ฮะ
สร้างบ้านคิด
ออกอะไรออกอะไร
พ่อ
ออกอะไร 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 ออกแบบ
สร้างสถาปนิก
เออ เหมือนม้า
เฮ้ย อะไร ข้าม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 ไม่ต้องมีเกมให้เล่นแล้ว
อุ้ยตอนเนี้ย
เฮ้ย พูดเลยเนี่ย
อันนี้อยากเริ่มก่อนเวลาฝั่งนี้อยากเริ่มก่อนไหม
เอาเด็ดได้เด็ดได้เด็ด
เออ
หมดเวลา
หมดเวลา
เฮ้ยขอพี่ภูขอนี้ขอคำนี้หน่อย
โอ้ ยห้าคนนี้
เอาขอคำนี้หน่อยอย่าเพิ่งนะอ่ะมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราเหมือนกัน
อ่ะรักอ่ะรัก
รัก รัก รักษา หมอเหรอ
รักษาพวกเนี้ย
บ้า จิตแพทย์
ตรงนี้เหมือน
เหมือนเออเหมือนอยู่อ่ะตรงนี้เหมือนอยู่
นี่เดี๋ยวพี่จิตแพทย์